กิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่องงูลายสวยนักล่าซ่อนแอบ ที่มาและความสำคัญ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราติกิโชค มาจากโรงเรียนมาเรียลัยค่ะ งูเป็นสัตว์ที่หลายๆคนมักจะกลัว แต่หนูคิดว่ามันน่ารักดี
Wow.
หนูเคยหอแม่เลี้ยง แต่แม่บอกว่ามันน่ากลัว
No.
หนูจึงเกิดความสงสัยว่าทำไมถึงทุกคนกลัวงูทำไมถึงงูมีหลายสี
Nani?
และทำไมถึงงูไม่มีขา งูกินคนได้ไหม และงูกินอะไรกันแย่
ขมิ้นคิดว่า งูเนี่ยเขาสามารถกินคนได้ไหมนะ
งูตัวเล็กอาจจะกินไม่ได้ แต่งูตัวใหญ่ๆที่อ้วนอาจจะกินได้
Yummy.
ขมิ้นคิดว่าทำไมงูถึงมีพิษไม่เหมือนสัตว์ตัวอื่นๆนะ
เพราะว่า งูที่มีพิษเอาไว้ใช้ปกป้องตัวเองเผื่อมีศัตรูมาทำร้าย ความคาดหวังและสมมติฐาน ข้อสันนิษฐานของหนูคือ งูสีเขียวและสีน้ำตาล จะซ่อนตัวตรงต้นไม้ได้เก่งกว่า ทำให้หาอาหารได้ง่ายและซ่อนตัวแนบเนียนกว่า
Yummy.
แต่งูที่มีสีสดใสอย่างงูมิ้วอาจจะไม่ได้มีสีไว้ซ่อนตัว แต่อาจจะเตือนว่าฉันอันตรายนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูงูกันที่ สยามเซอร์เพนทาเรียมค่ะ ภายในที่พิพิธภัณฑ์ จะจำลองสภาพแวดล้อมต่างๆค่ะ โดยให้เราเห็นสิ่งต่างๆ โดยมุมมองของงู
Wow.
เพื่อให้ได้รับประสบการณ์เหมือนเราเป็นงูจริงๆค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปเจองูจริงๆกันแล้วนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวแรกงูไดโนเสาร์ค่ะ
เจอไหม
ช่วยกันหานะคะ ยากมากเลย
อ่า
นู่นเนี่ย
ไหนคะ
นี่ค่ะ
โอ้
ตรง
ทำไมมันถึงชื่อไรโนรู้ไหม
ไม่รู้
อ่าดูเขา อันนี้งูอะไรคะงูเขียวหาง
งูเขียวหางอะไร
ลาย
ไม่เขียวหางเลย หายากอยู่นะทำไมถึงมันหายากได้นั่นไงคะ
อ่าเพราะว่ามันเป็นสีน้ำตาลไง
สีน้ำตาลงูเขียวของไม่ท้องเหลืองนี่
ไม่ท้องเหลือง อาชี้ให้ป้าดูหน่อย
นี่ค่ะทุกคน
สวยนะตัวเนี้ย
สวยมาก
งูเขียวหางไหม้อ่ะ
งูเห่าทอง พ่นพิษได้ด้วยนะโอ้เขาแผ่แม่เบี้ยมองเขาไม่เลย
ต้นพิษ
แล้วก็มัน
โอ้สวยเนาะ
มีพิษร้ายแรงสุดเลย อุ้ยหนูชอบมากเลย
เป็นงูเลี้ยง
ดูงูนี้เป็นงูเลี้ยงค่ะแล้วไม่มีพิษด้วยค่ะว้าวนี่ไงคะ หายากเหรอ หายากไหมคะคุณ
เขาอะหลอกเขาอะหลอกเพราะเขา
ไอ้งูคอยเป็นงูที่ไม่มีพิษ อยู่นี่ค่ะอยู่ใกล้มากอุ้ยตาม
สีอะไรครับ
สี แดงแดงส้มส้มต่อไปเป็นงูที่กินคนได้นะคะ
Oh my god!
ชื่อว่าเป็นชื่อว่าอนาคอนด้าค่ะแต่เขายังเด็กอยู่ แล้วก็อยู่อาศัยอยู่ในน้ำบางครั้งก็อยู่บนบกใช่ไหมคะต่อไปงูเหลือง มันไม่มีพิษค่ะ นี่ กินคนได้กินคนได้ ขนาดกินหนูยังได้แล้วน่ะ คือบัวฮอสติกเกอร์ไม่มีพิษอันนี้คืองูที่เราที่หนูให้อาหารมันมาค่ะ
ตัว
ไม่รู้มีหนึ่งแล้ว หนึ่งตัวแล้ว มีสองไหมอ่ะไอ้งูกินพีไททันไม่มีพิษค่ะ
เจอไหมคะ
สีเขียวอยู่บนนั้นค่ะ
ตรงนั้นเหรอ
กับนี่ด้วยสองเลย มีสองตัวแม่
เหมือนชาเขียวไหมคะ
แม่สองตัว
ใช่มีครีม
ต่อไปจะพาไปดูงัว งู งวงช้างนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ
เดินเลยครับพี่เดิน
เดินได้
เป็นงูใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูเห็นแต่ปลา นั่นไงคะ แปลว่ามันอยู่ในน้ำ ต่อไปเราจะไปให้อาหารน้องงูกันนะคะ คนนี้คือพี่เบสค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ คอยให้คำแนะนำก่อนให้อาหารงู โดยจะใช้ที่คีบเพื่อคีบหมู แทนการใช้มือจับหนูเพราะงูอาจจะฉกได้ เนื่องจากมือเราอุ่นกว่าหนู งูจึงอาจสับสนได้
คิดไว้นะ
น้องงูหิวแล้วไปป้อนกันเลยดีกว่า
หนัง
อันนี้เป็นไซส์เป็นชนิดเดียวกันกับตัวข้างล่างเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเด็ก ก็จะกินนานนิดหนึ่ง
อ๋อ
เราให้ corn snake อีก
นะ
ถ้าเป็นเด็กจะกินนานค่ะ ปล่อยเขาไป
อันนี้สวยไหม
เจ้าตัวนี้จะเป็น corn snake
นี่งูคอน
อันนี้จับจ้า
ใส่ใส่นี้ได้ค่ะ แล้วก็จับลงมาอีกเลือดออกมาได้
เหยียบเหยียบมือมาอีกอืม
ลงมาอีก เออ
กึ๊บ
อ่า
รอแล้วน่ะ
รอแล้วหิวนะ โอ้ ก็จะได้
Yummy!
อันนี้ก็จะเป็นการล่าเหยื่อของงูที่ไม่มีพิษค่ะ เขาไม่มีพิษก็จริงแต่เขาก็สามารถล่าเหยื่อได้โดยการที่ใช้ฟันจับยึดเหยื่อไว้แล้วก็รัดเหยื่อจนกว่าเหยื่อจะหายใจไม่เข้า
อืมใช้รัดใช่ไหม
หายใจไม่เข้าเพราะว่าเขารัดเพื่อให้ปกติเวลาเราหายใจค่ะหายใจเข้าปอดเราจะขยาย แต่ว่าถ้าโดนรัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะหายใจเข้าไม่ได้ มันไม่ใช่เพราะว่าเขารัดไว้เพื่อให้กระดูกแตก
อืม อืม
ช่วงถามตอบกับนักวิทยาศาสตร์
สีและลวดลายของงูทำไมถึงต่างกัน เพราะว่า
อืม
เขาเป็นคนละชนิดกันค่ะ เป็นคนงูแต่ละชนิดเขาก็จะมีหน้าตาลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย จะไม่เหมือนกันทั้งสีแล้วก็ลาย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นกับคุณคุณพ่อคุณแม่ของเขาว่าเป็นสีอะไร ลูกเขาก็จะเกิดมาเป็นเจเนติกที่สีคล้ายกันกับพ่อแม่ค่ะ
จับอืม
โอเคบางตัวกินปลาได้
ได้
บางตัวกินอะไรได้อีก กินหนู เขาก็จะขึ้นกับที่อยู่อาศัยของเขา ถ้าตัวที่อยู่ในน้ำก็ต้องกิน ปลา ถ้าตัวที่อยู่ในถ้ำต้องกิน ถ้ำในถ้ำเมื่อกี้กินอะไร
ทำกินอะไรนะ ล้างอะไรนะ
ค้างคาว แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ในที่ที่อยู่ในไร่นาที่แบบมีหนูมากินกิน ต้นอ่อนต่างๆ เขาจะกินอะไร กินหนูใช่ไหมค่ะ มันก็จะขึ้นกับสถานที่ของเขา แล้วกินคนได้ไหม หลักๆเลยคือถ้าในประเทศไทยตัวใหญ่ที่สุดเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเหยื่อตัวเล็กมากๆ งูตัวใหญ่มากๆ ก็อาจจะกินได้ อย่างในประเทศอินโดนีเซียที่งูเหลือมตัวใหญ่มากที่พอจะกินคนตัวเล็กๆเข้าไปได้เลย แต่ถามว่าทำไมเขากินไม่ได้รู้ไหม เขาติดหัวไหล่อะ หัวไหล่ของเรามันไม่สามารถงอได้ใช่ไหม มันก็กว้างแค่นี้ เพราะฉะนั้นมันมันต้องอ้าให้ได้กว้างมากๆกว่าหัวไหล่มันถึงจะกินเข้าไปได้ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่หนึ่งคนอย่างพี่เบสอย่างเงี้ยตัวเท่านี้ต้องงูตัวใหญ่แค่ไหนถึงจะกินพี่เบสเข้าไปได้
อืม
ไม่รู้
มันต้องใหญ่มากเลยใช่ไหมมันถึงจะกินคนสักคนหนึ่งเข้าไปได้
ใหญ่เลย อ่ะ
ค่ะสำคัญต่อธรรมชาติอย่างไรคะ
โอเคค่ะ
อืม
มันมีความสำคัญต่อธรรมชาติยังไง ในธรรมชาติเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า food chain ค่ะ ห่วงโซ่อาหาร ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมีประโยชน์ในการควบคุมประชากรของแต่ละสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ คำว่าประชากรก็คือทั้งหมดเลยตั้งแต่พืช สัตว์ตัวเล็ก สัตว์ตัวใหญ่ สัตว์กินเนื้อ สัตว์กินพืชนะคะ ทั้งหมดก็จะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่อาหาร มนุษย์ก็เป็นหนึ่งใน สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารเหมือนกัน ห่วงโซ่อาหารคืออะไร เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าผู้ผลิตคือพืช อะไรกินพืชบ้าง มีสัตว์อะไรกินพืช
ดูสิ
ลองนึกดู ติ๊กตอก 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 มีอะไรกินพืชบ้างเลย
หนูไปให้อาหารอะไรที่เขาให้กินพืช
กระต่ายกินพืชไหม อ่ะแล้วถ้าลองคิดว่าเป็นหญ้า กระต่ายกินหญ้าไหม กระต่ายกินหญ้า แล้วตัวอะไรกินกระต่าย งูกินกระต่ายได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะ สิ่งนี้เราเรียกว่าห่วงโซ่อาหารค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีงูคอยกินกระต่ายจะเกิดอะไรขึ้น
กระต่ายเยอะเลย
กระต่ายจะเยอะขึ้นไหม มันจะเยอะมากๆ จนทำให้หญ้าเนี่ยก็จะถูกกินไปเยอะมากๆเหมือนกัน ก็จะไม่เกิดสมดุลในธรรมชาตินะคะ งูก็เลยมีประโยชน์มากๆในการที่จะคอยควบคุมประชากรของเหยื่อในธรรมชาติได้ แต่ว่างูแล้วถ้างูเยอะเกินไปทำยังไงล่ะ
อ้าว
ทำยังไงดี
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ มันก็จะมีงูที่กินงูค่ะ แล้วก็มีสัตว์อื่นที่กินงูได้ เช่น
เนาะตัวใหญ่
นกตัวใหญ่ ใช่ไหมนกตัวใหญ่ แล้วก็อย่างงูจงอางลองแอบดูงูจงอางอยู่ตรงนู้นหนึ่งตัว งูจงอางจะกินงูอื่นเป็นอาหารได้ คอยควบคุมประชากรงูอีกที่นึง อันนี้ก็จะเป็นสมดุลที่เขาในห่วงโซ่อาหารค่ะ
ขอขอบคุณพี่เบสที่ให้ความรู้ดีๆนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มการทดลองกันดีกว่า
วันนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีของเล่นพู่กันและสีวอเตอร์ค่ะ
โอเคครับ
ไป เราจะมาทำกันเลยนะคะ หมุดตัวที่หนึ่งเราจะทาสีเขียวค่ะ
อ่าทาเลยค่ะ
เราจะบีบน้ำ แล้วก็ทาที่สีเขียวนี่นะคะ ทาทั้งตัวเลยนะทาหัวด้วยเหรอคะ ทาให้มันนิ่มทาให้มันนิ่ม ว้าว อันนี้คืองูตัวที่หนึ่ง น้องงูเขียวค่ะ ต่อไปงูตัวที่สอง เราจะใช้สีดำกับน้ำตาลนะคะ
ไปเริ่ม
เริ่มเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หายากเหลือเกิน อันนี้คืองูตัวที่สองค่ะ น้องงูหลามค่ะ ต่อไปคือเกมซ่อนหา เรามาตามหาน้องงูกันนะคะ
โอเค ตัวที่หนึ่งเริ่ม เย้ <laughs> หยุดเวลา โอเค เป็นไง คิดว่า คิดว่าจะตรงตามสันข้อสันนิษฐานของเราไหมคะ ว่างูสีเนี่ยมีผลต่อการพรางตัวของงู มีผลไหมคะ
มีผลเลยค่ะ
เออ เช่น สีเขียวอยู่ต้นไม้เป็นไงคะ ทำให้ทำไมคะ
ทำให้เรามองหายากค่ะ
หายาก โอเค
ต่อไปเป็นน้องงูตัวที่สอง เป็นน้องงูหลามนะคะ
โอเค เกมตอนหาเริ่ม ไป
เจอแล้ว
เจอยัง เจอยัง โอ้โห จับน้องงูหลามได้แล้ว เรามาดูเวลากัน
หายากมาก
สามนาที สามสิบห้าวินาที โอเค
มาถึงบทสรุปกันแล้วนะคะ งูแต่ละชนิดมีการปรับตัวต่างกัน บางชนิดใช้ลายพราง บางชนิดใช้สีสด งูลายพรางใช้สีและลวดลายในการซ่อนตัวค่ะ เพื่อหาอาหารและซ่อนตัวเวลาย่อยอาหาร งูสีสดใช้ สีและลวดลายเพื่อขู่ศัตรูให้กลัว จะได้ไม่กล้าเข้าโจมตี และใช้วิธีล่าเหยื่อในตอนกลางคืนแทน เพราะสีไม่ส่งผลในความมืด ได้เรียนรู้ว่างูเป็นผู้คุมจำนวนสัตว์ฟันแทะในธรรมชาติ เช่นหนูกับกระต่าย เพราะพวกมันจะมีลูกเยอะ สุดท้ายนี้หวังว่าเพื่อนๆ จะรู้จักงูกันมากขึ้นนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปหนูนะคะ บ๊ายบาย